พอดีผมอ่ะไปเจอเพจหนึ่งเขาลงเรื่องราวหลวงปู่ไว้ แล้วก็ได้ติดตามมาก็รู้สึกว่าชอบอะครับ
ครับ
แล้วก็เลย ไหว้พระสวดมนต์ก็อธิษฐานนึกทุกวัน ผมจะสวดมนต์ทุกเช้าเย็นนะครับ แล้วก็นึกถึงว่าถ้าเรามีบุญนะจะได้ไปกราบหลวงปู่ ก็เผอิญว่ามีเพจหนึ่งอะเขาทำหลวงปู่ออกมา แต่ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ไหน แต่ด้วยความศรัทธานะ ผมก็ได้เช่ามาแล้วก็บูชามานั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ พอเอามาวันแรกอ่ะ เผอิญมันมีโชค ถึงมันจะไม่เยอะอะครับ แต่มันก็ได้เป็นหมื่นนะ ก็เอ๊ะว่าหลวงปู่เขามีเมตตาจริงๆนะแค่เรา รับมาเนี่ยจากนี้ก็เราก็มีโชค ก็เลยคุยกับแฟนว่าเนี่ยได้หลวงปู่มาแล้วมีโชคนะเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยไม่เคยมีโชคมาเป็นปีไง ก็เลยว่า ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลองขอหลวงปู่ พอมาอีกงวดหนึ่ง ก็เผอิญไปซื้อลอตเตอรี่มาก็ถูกลอตเตอรี่อีก 3-4 ใบ ก็นึกว่าหลวงปู่ท่านมานี่เรามีโชคทุกงวดเลยนะ เราก็มานับเลขที่รหัสที่เขามากับที่เช่าหลวงปู่เนี่ย พอมางวดที่3ก็ได้อีก แต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าเรายังไม่มีทุนเยอะก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะก็พอได้บ้าง ก็ยังว่าหลวงปู่มาแฟนเขาก็อยากได้ก็เลยบอกว่าเอาเหอะเดี๋ยวมีโชคใหญ่ๆเดี๋ยวจะพาไปกราบหลวงปู่ ก็สวดมนต์ก็นึกถึงท่านทุกวันแหละ พอมางวดที่4นี่แหละ งวดที่4เนี่ย มันแปลกๆพอเราไหว้พระสวดมนต์กลางคืนเสร็จเราก็อธิษฐานว่า เราเป็น แบบ ชาวบ้านอ่ะไม่ค่อยมีปัญญาเพราะเรียนน้อย ถ้าจะมีโชคเยอะๆก็ขอให้ เห็นเลขตรงๆหรือว่า มีอะไรมาบอกเราตรงๆอย่างเนี้ย
ครับ
ก็เลย ถึงตอนเช้าใกล้เวลาที่จะสวดมนต์ก็ ฝันว่ามีคนน่ะเขาบอกว่า หวยออกแล้วนะ ก็ถามว่าออกอะไรเขาก็บอกว่า729ผมว่า729 พอตื่นขึ้นมาเอาก็ตี 5แล้วก็ รีบไปสวดมนต์ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จก็ไปสวดมนต์สวดมนต์เสร็จก็ไม่ได้บอกใครหรอก เลยแทงไปนิดหน่อย ก็ลองเสี่ยงไปอะนะ ทีนี้กะว่าเดี๋ยวพอวันที่ 1อ่ะ หวยมันจะออกเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นอีกพอดีเลขของทางเว็บทางแม่น้ำหนึ่งอะไรเขา ดังมากเลย972อะไรนะ เจ้ามือก็ไม่รับ หลายหมื่น
ครับ
ก็แฟนก็ยังบอกว่าหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ เขาถามว่าเลขมาจากไหนเขาบอกว่าพอดีเหมือนมีคนมาบอกตอนเช้า
ประมาณกี่โมงครับ
ก็ ประมาณตี 4กว่าเกือบตี 5ครับ
อืม แล้วลักษณะมาบอกมายังไง
แล้วพอมา คือมีแต่เสียงมา
อืม
มีแต่เสียง ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไง
คือสวดมนต์อยู่ขณะสวดมนต์อย่างเงี้ยเหรอครับเสียงแว่วมาอย่างนี้ประมาณนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ ครับผมหลับอยู่ผมยังกำลังจะตื่น
อ๋อกึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างนั้นนะครับ
คือตอนตี 4กว่าตี 5เนี่ยผมจะตื่นสวดมนต์ทุกเช้าครับ
อ๋อเหมือนกำลังเหมือน
พอผมได้ยินเสียงบอกมาอย่างนั้นผมก็กลัวลืมผมก็ไปเขียนไว้บนกระดาน
ครับคือเหมือนกึ่งฝันใช่ไหมครับเหมือนกึ่งฝันมีคนมาบอกในฝันอะไรอย่างนั้น
กึ่งฝันกึ่งใช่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 ครับใช่ครับ
ครับครับครับ อืม ครับ
แล้วก็พอมาหลังจากนั้นผมก็ทำบุญ ทั่วๆไปอะครับแต่ก็อธิษฐานว่าเดี๋ยววันที่18เพราะงวดนั้นวันที่1พอวันที่18เนี่ยแฟนผมต้องไปโรงพยาบาลวันที่18ตอนเช้า
ครับ
ก็บอกแฟนว่าเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยถ้าเรามีโชคนะเดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงปู่กัน
ครับ
จะใช้เวลาปิดร้านวันนึงเลยไม่คือไม่ต้องเปิดร้านแล้วปิดร้าน
ครับ
เราจะต้องไปกราบหลวงปู่ให้ได้
ครับ
ก็ทำมาค้าขายไปปกติอย่างนี้แหละครับ จนมาถึงประมาณวันที่8ที่9อะครับ แล้วอยู่ๆเช้านั้นก็เหมือนเดิมอีก มีเสียงมาบอกว่าหวยออกแล้วนะ ไม่ได้บอกแฟนอีกว่ามีเสียงมาบอกแล้ว ก็ถามเขาในนั้นนะประมาณตี 4กว่านี่แหละครับ ก็ถามว่า หวยออกอะไร เขาก็บอกว่าหวยออก51ผมบอกเอ้าออก51ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ผมก็ถูกสิ แต่มีเสียงผู้ชายอ่ะเสียงผู้ชายออกมาอีกบอกว่า51ที่ออกนะไม่เอายกเลิกเขาบอกอย่างนี้
ครับ
เขาบอก51ยกเลิก ผมบอกเอ้าแล้วผมซื้อมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวสมนาคุณให้10,000เขาบอกอย่างนี้
ครับ
ในความฝันนะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า ออกใหม่ออกใหม่ผมถามว่าเอ้าแล้วออกใหม่เลขอะไรล่ะ มันก็เหมือนมีมือจับ ชูลูกบอลเหมือนในกองสลากเนี่ยครับ
ครับ
ออกมาให้เห็นว่า1และอีกคนหนึ่งก็ชูมาว่า7แต่ผมไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัวนะผมเห็นแต่เลขชูออกมา2เลขว่า1กับ7ผมก็17เขาบอกเอาแค่นี้ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้าตี 5พอดีผมก็ไปสวดมนต์
ครับ
ผมก็ไปสวดมนต์ปกตินี่แหละครับสวดถึง7 โมงผมก็เปิดร้านปกติของผม แล้วพอเช้านั้นปุ๊บ ผมก็เริ่มหา ลอตเตอรี่ไว้ก่อน17เพราะผมกลัวว่าจะเป็นเลขดังอีก
ครับซื้อไปกี่ใบครับ
พอดี17เนี่ยผมสั่งเขาด้วยอะไรด้วยเขาก็เอามาให้คนนู้นเจอก็เอามาให้คนนี้เจอก็เอามาให้ก็ได้มา29ใบ
ครับ
29ใบ แต่ว่าผมไม่ได้นับหรอกเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ได้นับที่เขาเอามาให้เนี่ยใครมาให้ก็ คนรู้จักกันเอามาให้ก็ถึงเวลา เดินผ่านมาแล้วค่อยมาเก็บเงินบางทีผมไม่อยู่เขาก็เอาทิ้งไว้ที่ร้านนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยถ้าถูกยังไงก็ต้องไปหาหลวงปู่
ครับ
ก็บอกแฟนแฟนก็บอกว่า ทำไมสั่ง17มาเยอะ บอกว่าอ๋อพอดี เทวดาเขามาบอกมั่งอยากให้เราไปกราบหลวงปู่ แล้วพอถึงเวลาวันที่16อ่ะ หวยออก เราก็นึกถึงหลวงปู่ว่าอยากไปกราบหลวงปู่นะขอให้มีโชคนะ ก็นั่งดูกับแฟน ทางทีวีครับพอเขาประกาศ เลขท้าย2ตัวล่างตอนนั้นก็กล้ำกึ่งครับว่าเอ๊ะเราจะไอ้นี่หรือเปล่านะ พอเขาประกาศเลข1มาปุ๊บแล้วพอประกาศเลขหลัง7โอ้ยแฟนผมดีใจ จับมือน้ำตาไหลบอกว่าได้ไปกราบหลวงปู่แล้วได้ไปกราบหลวงปู่แล้วเนี่ยอธิษฐานถึงหลวงปู่เขาก็พูดอย่างนี้นะ ก็เลยบอกได้ไปได้ไปแต่ว่าก็ไม่ต้องพูดไปเพราะว่า คือคนเราอะคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีไง แล้วไปถึงก็นึกในใจแฟนก็อธิษฐานไปว่าขอให้เจอหลวงปู่นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใครนะเราก็เสี่ยงไปแล้วมัน เป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะมีกิจนิมนต์อะไรหรือเปล่าอะไร แล้วก็ได้พบหลวงปู่โอ้ หลวงปู่ท่าน หน้าตาสดใส แฟนยังบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าหลวงปู่อายุ94แต่ก็ไม่น่าเชื่อจริงๆอะเพราะว่า หน้าตาหลวงปู่ก็เหมือนกับคนอายุไม่เกิน70พอหลวงปู่ออกมายิ้มแย้มแจ่มใสก็ เป็นกันเองดีดีมากดีมาก แบบชนิดว่า เจอพระมาเยอะๆนะพูดถึงว่านะก็ ผมว่าหลวงปู่เนี่ยด้วยสัมผัสของผมนะ ผมก็ว่าหลวงปู่ท่านมีเมตตาแบบ คือมันออกมาจากใจท่านนะท่านไม่ได้ว่าแบบว่าทำเพราะว่า เห็นคนนั้นเห็นคนนี้อะไรแบบ คือลักษณะดีไม่ดีหรืออะไรแล้วก็ คือท่านออกมาจาก ใจท่านน่ะพอดูแววตาที่ท่านยิ้มที่อะไร ก็ยังบอกแฟนว่าหลวงปู่ท่านเมตตาจริงๆก็นั่นแหละได้ทำบุญอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ กะว่ากลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ลงอวดเพื่อนนะว่าได้ไปกราบหลวงปู่มาแล้ว <laughs> ไม่ได้คิดหรอกว่า คือหลวงปู่ท่านจะดังท่านจะอะไรนะเพราะเราคิดว่าเราไปไหว้พระดีแล้วก็เจอทีแรกก็รู้สึกว่าชอบ แล้วก็เผอิญที่ได้หลวงปู่มาเนี่ยมาบูชาเนี่ย แล้วเราก็มีโชคมา5 งวดติดแล้วเนี่ย เพราะปกติแล้วผมก็ ไม่ค่อยได้ เล่นอะไรเยอะหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีไงเราค้าขายเราก็ แต่ช่วงนี้ก็ค้าขายก็ดีขึ้นนะแต่ช่วงค้าขายดีเนี่ยเราก็ อาจจะเกี่ยวกับว่าเขามีโครงการช่วยของรัฐบาลด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะอันนี้เราก็ไม่ได้ไปนั่นมันแต่ว่า เรื่องโชคลาภเนี่ย เราต้องเชื่อบุญบารมี คือผมอาจจะมีโอกาสโชคดีที่ได้เจอหลวงปู่นะ แล้วก็ รู้สึกชอบรู้สึกศรัทธาแล้วก็ อธิษฐานถึงท่าน คือไม่อยากให้คนมาคิดเหมือนผมทุกคนไง เพราะบางคนน่ะบางคนถ้าเราไปมุ่งหวังทางนี้เลยเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องอยู่ที่บุญที่กรรมเราทำมาด้วยนะ อย่างผมเนี่ยทำบุญไปเรื่อยๆไหว้พระสวดมนต์ทุกวันแล้วผมอธิษฐานจิตใจอะไรอย่างเงี้ย ถึงหลวงปู่ตั้งใจแน่วแน่ ก็คงจะเป็นอันนั้นแหละที่ว่าเขาอยากให้เราไปไหว้ไปกราบพระดีๆเนี่ยนะ อันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะแต่ว่าคนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภ
ครับ
ก็อาจจะได้อย่างอื่นถ้าไปกราบหลวงปู่ใจผมเชื่ออย่างนี้นะ ถ้ามีใจศรัทธาที่แบบ เคารพหลวงปู่จริงๆเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ แต่ส่วนผมเนี่ย มันได้มาทางนี้ไง เราก็เล่าประสบการณ์ทางนี้แต่ว่า ถ้าทุกคนที่คิดว่าไปหาหลวงปู่แล้วจะต้องถูก หวยหรือจะต้องมีโชคทุกคนเนี่ย อันนั้นน่ะผมคิดว่า อยากให้คิดนิดนึงว่าเราไปไหว้หลวงปู่ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วเรากลับมาทำมาค้าขายหรือว่า ทำอะไรเราก็รุ่งเรืองอย่างนี้ดีกว่า นะดีกว่าที่จะไปเน้นอย่างเดียวแบบผมอย่างผมเนี่ยผมก็ขอให้ผมค้าขายคล่องๆให้มีเงินมีทองไหลมาให้ลูกค้ามาซื้อของผมและให้ถูกใจผมก็บริการลูกค้าดีนะ ลูกค้าก็เขาก็มาเรื่อยๆแต่ไอ้อันเนี้ยผมถือว่ามันเป็นโชคลาภหรือเรียกว่าลาภลอยนั่นแหละ ที่เราจะได้อะนะ ก็เน้นตรงนี้เน้นตรงนี้แหละว่า ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเอ้ยไปไหว้หลวงปู่กลับมาแล้วต้องมีโชคเหมือนผมไงบางทีกลับมาแล้วอาจจะแบบ ครอบครัวมีความสุขโรคภัยไม่มี หรือว่าทำมาหากินรุ่งเรืองอะไรเงี้ยอย่างนั้นดีกว่าครับคือไปไหว้หลวงปู่ก็ อยากให้ไปด้วยใจอะนะ อย่าไปเพราะความหวังถ้าเราผิดหวังเดี๋ยวเราจะว่าเอ๊ะหลวงปู่ไม่นู่นไม่นี่ก็จะเป็นบาป คือถ้าเราไปมีใจคิดอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะหลวงปู่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แน่อะไรทำไมเราไม่ถูกหวยอันเนี้ยเป็นบาป ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าไหว้ ไปอะไรเนี่ยเราควร ที่จะมีจิตใจดีก่อนตั้งใจดีแล้วก็หลวงปู่ให้เราปฏิบัติดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถึงเวลาผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะมาเองนะ ถ้าตามความคิดของผม